สวัสดีครับ วันนี้หน่วยการจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล ขอนำเสนอ CMMU Knowledge Brief นะครับ ในวันนี้จะเป็นการ แนะนำเรื่องเกี่ยวกับ การเงินเพื่อความยั่งยืนหรือ Sustainable Finance นะครับ และThailand Taxonomy นะครับ ซึ่งเป็นการสรุปจาก การสัมมนาโดยคุณธาริฑ ปั้นเปี่ยมรัษฎ์จากธนาคารแห่งประเทศไทย ในงานสัมมนา Go Green 2023 Business Go to the Next Era เริ่มกันเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ 30% ของอุตสาหกรรม ถูกจำกัดความอยู่ในอุตสาหกรรมโลกเก่า ซึ่ง จำเป็นที่จะต้องย้ายไปอยู่ในอุตสาหกรรมโลกใหม่ และ 13% ของอุตสาหกรรมประเทศ จะได้รับผลกระทบ จากมาตรการ Carbon Border Adjustment Mechanism หรือ CBAM อุตสาหกรรมจึงมีความจำเป็นที่ จะต้องปรับตัวอย่างเร่งด่วน มิฉะนั้นอาจจะเกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจได้ ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องการที่จะให้สถาบันการเงินมีสุขภาพการเงินที่ดี ซึ่งจะต้องสามารถรวมหลักเกณฑ์ ESG เข้าไปในกระบวนการการทำงานด้วย ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องการให้สถาบันการเงินเข้าไปมีส่วนร่วมสนับสนุนลูกหนี้ให้ปรับตัวให้ได้ด้วย 5 วิธีได้แก่ 1. การ วางมาตรฐานการทำงาน ให้สถาบันการเงินไปเป็นในแนวทาง เดียวกัน ในการปฏิบัติ ตามกรอบของ ESG 2. กำหนด Taxonomy ของประเทศหรือ Thailand Taxonomy เพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการจัดการเรื่องการเปลี่ยนผ่านอย่างเป็นระบบ 3. การพัฒนา ฐานข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและ การปล่อยคาร์บอน และสุดท้าย 4 การสร้างแรงจูงใจและการพัฒนาความรู้ที่เกี่ยวข้อง สำหรับ Taxonomy หรือ การจัดทำมาตรฐานการจัดกลุ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย ซึ่งเราเรียกว่า Thailand Taxonomy นะครับ Thailand Taxonomy นั้นก็คือการกำหนดนิยาม และจัดหมวดหมู่ ของกิจกรรมในภาคเศรษฐกิจ ที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นมาตรฐานเดียวกัน เพื่อช่วยในการประเมิน ว่ากิจกรรมใดดำเนินธุรกิจ โดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม และมีหลักการและแนวทางที่ชัดเจนที่จะช่วยให้ มีความโปร่งใส ลดปัญหาด้าน Green Washing หรือการสร้างภาพลักษณ์องค์กรว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อหวังเพียงแต่ผลทางธุรกิจ โดยไม่ได้ลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมจริงๆ และมีมาตรฐานที่สอดคล้องกันทั้งระบบ และจะส่งผล ให้การระดมทุนสำหรับธุรกิจเหล่านี้ สามารถติดฉลากได้ว่าเป็นการลงทุนอย่างยั่งยืน เช่นการออก พันธบัตร Green Bonds เป็นต้น Taxonomy เป็นกติกาที่กำหนดนิยามว่า กลุ่มธุรกิจอะไรจะเข้าข่ายเกณฑ์ธุรกิจสีเขียว สีเหลือง หรือสีแดง ซึ่งก็จะต้องรวม ESG เข้าไปด้วย ในเฟสแรกธนาคารแห่งประเทศไทยเน้นไปที่สิ่งแวดล้อม โดยจะยึดโยงความยั่งยืน ซึ่งเกณฑ์เหล่านี้เป็นไปตามมาตรฐานนานาชาติ เปรียบเทียบได้กับมาตรฐาน EU Taxonomy ปัจจุบัน ณ ตอนนี้ Taxonomy ได้เริ่มทำ สองกลุ่มอุตสาหกรรม คืออุตสาหกรรมพลังงานและอุตสาหกรรมขนส่ง แต่ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ คาดว่าน่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการได้ในกลางปีหรือปลายปี 2566 นี้ และอุตสาหกรรมอื่นๆก็จะตามมานะครับ สำหรับการจัดการ จัดสรรเงินทุนผ่านกลไก Sustainable Finance มีเป้าหมายระยะยาวคือสัดส่วนกิจกรรมสำหรับสีเขียวสูงขึ้น ลดสัดส่วน กิจกรรมที่เป็นสีเหลืองและกิจกรรมที่เป็นสีแดงลดลงอย่างเป็นระบบ โดยไม่เกิดการสะดุดของระบบการเงินโดยรวม โดยจุดประสงค์ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยอยากเห็นการเปลี่ยนผ่านโดยไม่สะดุด ธุรกิจที่เป็นสีเขียวมีโอกาสได้รับเงินทุนที่มีดอกเบี้ยที่ดีเพิ่มขึ้น Taxonomy จะเข้ามาช่วยให้มีการรับรองมาตรฐานและเม็ดเงิน จะนำไปสู่โครงการจริงได้แท้จริงนะครับ สำหรับ Taxonomy เบื้องต้นนั้นมีแผนงานแบ่งระดับการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมของกิจกรรมต่างๆออกเป็น 3 ระดับนะครับได้แก่สีเขียวนะครับ โดยที่จะมีการเพิ่มสัดส่วน Green Loan ให้เพิ่มมากขึ้น สำหรับแผนสำหรับสีเหลืองก็คือ จะส่งเสริมและกระตุ้นการปรับตัวเช่นการวางแผนการใช้ Taxonomy ในอุตสาหกรรมในธุรกิจครับและสำหรับกลุ่ม Taxonomy ที่ ระดับสีแดงนะครับก็จะมีการส่งเสริมและกระตุ้นให้เกิดรายได้จากธุรกิจสีแดงลดลงโดยไปเพิ่มรายได้จากธุรกิจสีเขียวทดแทน นะครับ นั่นก็เป็นความรู้เบื้องต้นมากๆนะครับสำหรับ Sustainable Finance และ ความเคลื่อนไหวของTaxonomy ของประเทศไทยหรือ Thailand Taxonomy นะครับ หวังว่าคงจะมีความก้าวหน้าซึ่ง ทางหน่วยการจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล จะได้แสวงหาและนำมานำเสนอต่อท่านผู้ฟังทุกคน ต่อไปณวันนี้ขอได้รับความขอบคุณจากหน่วยการจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล และขอให้ทุกท่านได้โปรดติดตาม CMU Knowledge Brief CMU Share and Learn และผลงานต่างๆของหน่วยการจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล ตามช่องทางต่างๆที่ท่านได้ติดตามเราเป็นประจำ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ